กุ้งสด สตอหอม อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวน้ำฝนได้ตำกุ้งสดค่ะ กินกับอ่าข้าวปุ้นแคบหมูค่ะผักกะมี ผักหอมเปรย์ค่ะผักผักชีฝรั่งผักชีจีนแตงกวาค่ะแล้วก็มีหอมแขก ไปค่ะแซ่บนำกัน นี่ค่ะ ข้าวปุ้น กับน้ำ ส้มตำ โรยสะตอนำค่ะสะตอเหลือจาก มื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะค่ะ อืม นี่ค่ะ แซ่บจนเลียมือ <laughs> กุ้งสด อืม กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะค่ะส้มตำ กุ้งสด ตอหอม อืม อืม เหลืองแล้วค่ะ ผักชีจีน กินคือเก่าแพง อืม กินซุมื้อก็ได้ค่ะ ส้มตำ ต่อกุ้ง หอมแขก แซ่บหลายค่ะทุกคน แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีอีหลอ เหลืองปานนี้อยู่บ้านเราก็จะเอาถิ่มเนาะค่ะ หาซื้อยากหาซื้อแพงค่ะอยู่เมืองนอก จั่งใดก็กินค่ะถ้าบ่ดำถ้าบ่ทันเน่า เบิ่งค่ะ น้ำตำส้ม โอ้ค่ะ โอ้ นัวปลาแดก อืมค่ะ รอดบ่คะนี่ ย้อย อืม สตอเม็ดโตๆ สิเป็นดอกแล้วค่ะ เส้นขนมเส้นหมดแล้ว คุยบ่ได้ค่ะ ใส่ซ้อนเอาบัดนี้ค่ะ ซ้อนซดเอา อืม หัวใหญ่บ่ค่อยเผ็ดค่ะหวาน หอมแขก ผักชีฝรั่งก็กำลังจะเป็นดอกค่ะ อืม อืม ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกยอดค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวน้ำฝนด้วยค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้มาพบพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ